ในเรื่องเกี่ยวกับการให้เราก็แย่เราให้เขาเราช่วยมีใครหาว่าพี่บ้าว่าพี่ไปช่วยทำไม
มีหลายคนนะเคยถึงขนาดที่ว่ามีเงินเหลือในแบงก์ตัวเองในธนาคารตัวเองเนี่ยมีอยู่ประมาณไม่ถึงพันแต่ก็ยังมีความคิดจะช่วย หรือแม้กระทั่งเอาง่ายๆเลยโปรเจกต์ตัว Save ร้านอาหารเนี่ยเป็นจังหวะโควิดรอบ 3 ซึ่งเงินแทบไม่เหลือละทรัพย์สินทุกอย่างขายเกลี้ยงเลยแฟนเครียดอะว่าคุณเราจะทำยังไงกับค่าเช่ากับเงินเดือนพนักงานแล้วอยู่ๆคุณก็จะไปประกาศว่ารับซื้อของสดเราจะเอาเงินที่ไหนวะคุณบ้าหรือเปล่าเขาพูดอย่างนี้เลยว่าคุณคิดอะไรของคุณน่ะแล้วเราจะซื้อเขาไหวขนาดไหน พี่ก็บอกว่าไม่รู้รู้แค่ว่าเราอยากจะช่วยเขาแล้วทุกครั้งที่เป็นแบบนี้เราสามารถช่วยได้จริงๆแปลกมากอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งเราอยู่ในสังคมที่มีกัลยาณมิตรดีๆรอบตัวไปหมดอาจจะเป็นเพราะว่าทุกคนที่เขาเห็นเราทำดีมาตลอดเนี่ยเขาเห็นความมุ่งมั่นของเราอาจจะเป็นเพราะว่าเขารู้ว่าจิตใจเราบริสุทธิ์จริงๆในการช่วยคนฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันพูฟให้เห็นแล้วว่าการเป็นคนดีที่จะช่วยคนเนี่ยเป็นไม่ยากนะอย่าไปมองว่าเรามีหรือไม่มีขอให้คุณตั้งใจและอยากจะทำคุณทำได้อยู่แล้ว
ฮีโร่คนดีพ่อพระคำพวกนี้คนที่เราช่วยเขาเรียกเราบ้างไหมพี่หรือว่าเขารู้สึกกับเราอย่างนั้นไหมหรือว่ายังไงหรือพี่นิยามตัวเองว่าเป็นอย่าง
ผมไม่ชอบคำเหล่านั้นเลยผมไม่อยากเป็นพ่อพระผมไม่อยากเป็นฮีโร่ผมไม่อยากเป็นคนดีผมอยากเป็นแค่คนคนหนึ่งที่มีส่วนร่วมกับสังคมอยากแค่เป็นคนที่แบ่งปันอยากแค่เป็นคนที่ใครเห็นหน้าแล้วมีความสุขกับเราแล้วก็ที่สำคัญคืออยากให้เขามองว่าเราทำธุรกิจในแต่ละที่เราโตมาเราขยายธุรกิจเราไม่ได้ไปเทคสังคมเราพยายามทำแล้วก็ตอบแทนกับสังคมคิดแค่นั้นเอง
ณตอนนี้พี่สตีฟมีโครงการช่วยเหลือสังคมหรือผู้คนอะไรบ้างไหมพี่ณตอนนี้
ก็คิดแคมเปญขึ้นมาง่ายๆเลยนะครับใช้ชื่อว่าเป็น Save ร้านอาหารนะครับคือต้องการช่วยเหลือกลุ่มร้านอาหารเล็กๆนะครับที่เป็นพวกชาบูปิ้งย่างกับ จังหวะพอดีเมื่อ4วันที่แล้วนะครับมันมีเกิดเหตุเพลิงไหม้พอดีแถวกิ่งแก้วบางพลีเราไม่ได้ทำ matchbox ออกไปไม่ได้ทำอะไรแต่ว่าเราก็ใช้คำว่าเป็น Save บางพลีนะบังเอิญมีครอบครัวหนึ่งพอดีเขามีน้องหมาตัวใหญ่กับแมวด้วยเขาก็ไม่มีที่อยู่พอผมทราบปุ๊บตอนดึกผมว่าโอเคไม่เป็นไรพี่อยู่ไปเลยนะครับให้อยู่2ห้องเลยนะครับที่โฮสเทลผมเองเล็กๆก็ให้อยู่ฟรีมา2คืน
Hotel ชื่ออะไรพี่
Steve Boutique Hostel
ร้านอาหารก็ที่เรารู้กันดีตอนนี้ก็แย่เพราะโควิด hotel ก็แย่เพราะโควิด
ใช่ hotel นี่ปิดยาวมาเลยยาวเลยครับ
เราก็ได้รับผลกระทบไม่เบานะพี่
ใช้คำว่าหนักสุดในชีวิตดีกว่าโควิดรอบแรกมาเนี่ยก็ใช้คำว่าทรัพย์สินที่ทำมาทั้งหมด10ปีก็แทบจะไม่เหลือนะครับคอนโดเองก็ไปรีไฟแนนซ์ใหม่เริ่มต้นใหม่รถเบนซ์เองก็เพิ่งขายไปเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วล่าสุดไปขอรถลูกสาวมารีไฟแนนซ์อีกนาฬิกาแบรนด์ใหญ่ๆ 4-5 เรือนก็ไม่เหลือเลยพูดง่ายคือเริ่มต้นใหม่พร้อมกับหนี้สินเพิ่มด้วยซึ่งเราไม่เคยเป็นหนี้สินมาก่อนเพราะว่าต้องไปกู้โครงการ soft loan ของแบงค์นะครับเพื่อมาประคองธุรกิจเรานะครับกับดูแลพนักงานเอาไว้
ระดับพี่มันต้องเป็นหนี้คืออย่างเท่าไหร่เนี่ย
ตอนนี้เหรอ10 ล้านแล้ว <laughs> ภายในโควิดนี่แหละ3รอบจากที่ไม่ได้เป็นหนี้เลยปีครึ่งนี่แหละอยู่ๆก็หนี้โผล่ขึ้นมา10 ล้านกับทรัพย์สินหมดเลยถ้าบวกลบก็น่าจะ20 กว่าล้านแล้วมั้ง
แล้วทำไมพี่ต้องเขาเรียกอะไรออกมาช่วยเหลืออย่าง save ร้านอาหารก็ดีแล้วไปรับซื้อวัตถุดิบเขาอย่างเปิด hotel ให้เขาอยู่
เราไม่อยากให้เขารู้สึกแบบเราอะเราทุกข์นะเรา suffer นะแต่เราก็อยู่กับมันได้แต่เราไม่รู้ว่าคนตัวเล็กร้านเล็กๆเนี่ยเขาโดนล็อกดาวน์แบบไม่ตั้งตัวเขาอาจจะมีเงินอยู่แค่ก้อนนี้หรือเขาอาจจะล้มมาก่อนหรือว่าเขาอาจจะหมดตัวก่อนเรามาแล้วแล้วเป็นเงินก้อนสุดท้ายก็ได้แล้วโอกาสที่กลับมาเปิดครั้งนี้เพิ่งประกาศให้เปิดได้แค่อาทิตย์เดียวเขาก็ต้องลงของเต็มที่เพื่อจะกลับมาทำธุรกิจเอามาจ่ายหนี้จ่ายสินแต่ปรากฏว่ากลับโดนล็อกดาวน์ภายในแค่5วัน6วันพี่มีความรู้สึกว่าตายแล้วร้านเล็กๆอย่างนี้เขาไม่อยากตื่นมาตอนเช้าแล้วเห็นข่าวอะว่าเจ้าของร้านอาหารฆ่าตัวตายอะเพราะเราเคยเห็นข่าวนักดนตรีฆ่าตัวตายมาแล้วอะ จริงๆชีวิตพี่มัน suffer มาตั้งแต่วัยรุ่นแล้วล่ะทำธุรกิจมาล้มละลายตอนอายุ27 28ไม่เหลือเลยทำธุรกิจตอนนั้นสร้างตัวเองแล้วก็ใช้เงินไม่เป็นล้มไปเราก็มีความรู้สึกว่าโหแม่งเจ็บปวดเว้ยโตขึ้นมาเราผ่านชีวิตที่มัน suffer มาตลอดจนพี่มองว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ต่อให้มันหนักยังไงเนี่ยพี่ก็มองว่ามันก็เหมือนกับชีวิตที่เราเคย suffer มาก่อนนะไม่ได้มากมายหรอกสำหรับตัวพี่เองนะแต่สำหรับครอบครัวแล้วอาจจะมองว่าใช่ตัวอย่างเช่นลูกชายคนเล็กเกิดมาหูไม่ได้ยินสองข้างถามว่าเฮ้ยเป็นครอบครัวอื่นก็ไหนจะ suffer หลายเรื่องนะครับเจอธุรกิจเจออะไรอีก แต่พี่มีความสุขกับการเลี้ยงลูกชายให้มีคุณภาพเลี้ยงยังไงให้เขามีภูมิต้านทานสูงสุดให้เขาอยู่กับสังคมได้ทุกวันนี้เขาอายุ18เขาใช้ชีวิตเหมือนเด็กปกติเลยผ่าตัดใส่ประสาทหูเทียมสองข้างเล่นเวทวิ่งมาราธอนกับพี่เล่นบาสเตะบอลว่ายน้ำหล่อด้วยเล่นมิวสิกวิดีโอด้วยเราเลี้ยงเขาให้เป็นเด็กมีคุณภาพเราทำงานสังคมมาตลอดเช่น10 กว่าปีที่แล้วเราจัดตั้งสมาคมผู้ประสาทใช้ประสาทหูเทียมผลักดันให้ลูกข้าราชการเนี่ยที่เงินเดือนเขาเล็กน้อยเนี่ยเพราะผ่าหูข้างหนึ่งมันใช้เงิน1.2 ล้านผลักดันจนกระทั่งข้าราชการเบิกได้ 80% แล้วเมื่อปีที่แล้วก็มีข่าวดีอีกเราผลักดันต่ออีกให้ลูกประชาชนทั่วไปที่เขาเสียภาษีถูกต้องเนี่ยสามารถเบิกได้เหมือนกันอีกอันนี้คืองานสังคมที่เราทำมาโดยตลอด
เพราะเราเคยผ่านความลำบากเพราะเราเคยทุกข์กับชีวิต เราถึงได้เข้าใจถึงได้ออกมาช่วยเหลืออะไรอย่างนี้พวกนี้ใช่ไหมพี่
น่าจะเป็นแบบนั้นว่าการที่เราผ่านอะไรมาเยอะๆนะครับเรามีความรู้สึกว่าโหแรงกดดันในชีวิตเราเยอะมากแต่เรามีความรู้สึกว่าแล้วทำไมถ้าเรามีโอกาสนะเรามีทรัพยากรเพียงพอเรามีความอึดมากกว่าเรามีความสุขกับมันทำไมเราจะไม่ไปช่วยเขาแบ่งทุกข์ออกมาให้คนตัวเล็กๆเหล่านั้นเนี่ยคนทำธุรกิจเล็กๆเนี่ยเขาหมดทุกข์คิดแค่นั้นเอง
ตอนที่เราแย่ๆนะตอนที่เราก่อร่างสร้างตัวเองมาเนี่ยจุดไหนที่มันต่ำสุดจนตอนเรารู้สึกว่าเนี่ยแหละเราถึงได้เข้าใจหัวอกของคนที่แบบล้มนะเข้าใจหัวอกของคนหาเช้ากินค่ำเข้าใจคนที่เป็นหนี้เข้าใจหัวอกของคนที่ต้องดิ้นรนเพื่อให้มันรอดถึงวันพรุ่งนี้
Suffer สุดในชีวิตตอนอายุ 29 อันนั้นที่บอกคือล้มละลายตั้งแต่ 27 28 กินมาม่าต้มอย่างเดียวกับภรรยาติดต่อกันเป็นเวลา 3 เดือน แย่ถึงขนาดที่ว่าพี่ต้องไปตลาดอะไปตลาดสด แล้วก็ไปขอเขาว่าผักที่เขาเด็ดทิ้งเนี่ยบอกเขาว่าพี่ผักอันนี้ผมขอได้ไหมเพื่อจะมาต้มกับมาม่ากินเพราะไม่งั้นกินแต่มาม่าอย่างเดียว ซึ่งเราก็ผ่านมาได้ แม้กระทั่งวันที่เรารู้ว่าลูกเราไม่ได้ยินเสียง อันนั้นเราก็ถือว่า suffer สุดๆแล้วในชีวิต เราก็ยังผ่านมาได้อีก เรามีความรู้สึกว่าทุกอย่างอะปัญหานะครับมันมีช่องทางในการแก้ไขอยู่ที่เราเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันแค่นั้นเอง
พี่ก็เลยเลือกที่จะมอบโอกาสมอบทางเลือกให้เขาก่อนที่เขาจะปิดประตูตัวเอง
ใช่คิดแค่นั้นแหละว่าเฮ้ยอย่างน้อยให้เขามีความรู้สึกนะว่าเฮ้ยชีวิตคุณยังมีช่องทางนะคุณอย่าคิดสั้นหรือคุณอย่าท้อแท้คุณคิดหาหนทางแล้วสุดท้ายมันมีหนทางมาคุณก็เดินไปคุณก็จะอยู่กับมันได้
อารมณ์เหมือนถ้าเราตัวคนเดียวเราเครียดเราแย่แต่ถ้าเรามีเพื่อนเรามีพลังเพิ่มอีกพันหมื่นได้
ใช่ถูกต้อง เราทำแบบนี้มาตลอดเนี่ยเพราะมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยการให้เนี่ยมันมีความสุขทั้งผู้รับแล้วก็ตัวเราเองแม้กระทั่งคนรอบข้างเราเขาเห็นเราให้มาตั้งแต่เด็กทำมาตั้งแต่วัยรุ่นทำมาตลอดให้ตลอดเนี่ยเขาก็มีความสุขกับเรานะแล้วถามว่าทุกวันนี้เราให้แล้วเราเสียหายไหมไม่ได้เสียหายเลยมันทำให้เหมือนกับมีความรู้สึกว่าเฮ้ยการให้มันทำให้เรามีชีวิตที่มั่นคงขึ้นเพราะว่าการจะให้อะไรใครสักคนเนี่ยหมายความว่าเราต้องคิดแล้วว่าเราจะให้เขาแล้วชีวิตเราไม่เดือดร้อนหรือต่อให้เราเดือดร้อนเราก็มีหนทางที่จะให้เขาอะโดยที่เรามีความสุขแค่นั้นพอการให้คือการทำให้เรามีชีวิตที่ตื่นมาตอนเช้าแล้วเรามีความสุขแค่นั้นเองเราคิดแค่นั้น
ความสุขมันเป็นยังไงอะพี่
ความสุขคือสำหรับตัวพี่เองนะพี่บอกครอบครัวพี่ว่าตื่นเช้ามาแค่เอานิ้วอังจมูกแล้วรู้สึกว่ามีลมหายใจหายใจได้พอละมีความสุขกลับบ้านเหนื่อยแค่ไหนก็ตามเดินเข้าบ้านเจอคนในครอบครัวอยู่ครบแค่นั้นเองมีความสุขพี่เป็นคนที่พูดน้อยกลับเข้าบ้านเนี่ยแทบจะไม่ได้พูดคุยกับใครเลยก็จะนั่งอยู่กับตัวเองใช้ชีวิตตัวเองเพราะถือว่าทำงานเหนื่อยตั้งแต่เช้าเป็นคนตื่นเช้านอนดึกขอแค่เห็นหน้าคนในครอบครัวครบแค่นั้นเองชีวิตเรามีความสุขแล้วกับมีความรู้สึกว่าตื่นมาตอนเช้าขอยังหายใจพอแล้วเป็นคนที่ชอบตั้งความหวังทุกวันแล้วก็ 50% 70% ที่ผิดหวังแต่เราก็จะสอนทุกคนแม้กระทั่งสอนลูกเองด้วยว่าคนเราเกิดมาเนี่ยจำไว้เลยนะว่าต้องตั้งความหวังเอาไว้ทุกวันแต่คุณตั้งความหวังไว้แล้วเนี่ยคุณจะเจออยู่2คำนะคุณต้องเตรียมใจรับมัน 1. สมหวัง 2. คุณต้องผิดหวังแต่จำไว้ว่าคำว่าผิดหวังเนี่ยมันไม่ใช่หมายความว่าจะหมดหวังถ้าเมื่อไหร่คุณมีความรู้สึกว่าคุณหมดหวังชีวิตคุณจบแล้วคุณผิดหวังคุณตั้งความหวังใหม่ได้อีกแล้วมันก็จะสนุกกับชีวิตด้วย พี่ไม่เคยทำความดีหรือช่วยใครแล้วคาดหวังอะไรตอบแทนนะแต่เชื่อไหมว่าทุกครั้งที่เราทำอะไรออกไปเนี่ยมันจะมีสิ่งดีๆกลับเข้ามาเองตัวอย่างเช่นพี่ถูกเรียกว่าเป็นแมวเก้าชีวิตดีกว่าพี่ไม่เคยหมดตัวถึงขนาดที่ว่าต้องฆ่าตัวตายต่อให้เราหมดเราก็ยังทำความดีอยู่แล้วชีวิตมันจะกลับขึ้นมาเองได้
คนไม่รู้ฟ้ารู้ใช่ไหมฟ้าไม่รู้คนรู้ใครไม่รู้เรารู้เราดี
ถูกต้องใช่ครับแค่เราตื่นมาเรามีความสุขพอละชีวิตเรา
ก็จะไม่ทิ้งเรื่องพวกนี้
ไม่ละมันเป็นความสุขมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตถ้าเราไม่ทำสิอันนี้หงุดหงิดเฮ้ยเราไม่ได้ทำอะไรให้สังคมเลยอันนี้พี่โคตรหงุดหงิดเลยนะ
นิยามความดีนิยามการให้หรืออะไรก็ตามที่เราพูดถึงความดีความดีการให้การแบ่งปันสำหรับพี่มัน
พี่ใช้คำว่าสังคมเรามันเหมือนกระดาษใบหนึ่งสีขาวมันสวยงามหรือไม่สวยงามมันขึ้นอยู่กับตัวเราการให้เนี่ยมันเหมือนกับคุณเอาสีไปแต้มบนผ้าเหล่านั้นกระดาษเหล่านั้นพี่นิยามคำว่าความดีความสวยงามมันขึ้นอยู่กับตัวเราเองการทำความดีให้สังคมมันเป็นการสร้างสังคมให้สวยงามหรือแม้กระทั่งล่าสุดเนี่ยพี่เคยบอกหลายคนข้างๆว่ารอบนี้ว่าเฮ้ยโควิดรอบนี้แม่งแรงนะแม่งเหนื่อยทุกคนตัวเล็กๆยิ่งเหนื่อยกว่าเราอีกรอบนี้มันเหมือนกับคนที่หมดแล้วคือหมดเลยแล้วเขากำลังเดินอยู่กลางทะเลทรายอ่ะซึ่งมันโหแม่งทะเลทรายแม่งร้อนทรมานมากเราทำยังไงอ่ะให้มันมีต้นไม้ดอกไม้โผล่ขึ้นมารอบตัวคนเหล่านั้นแค่นั้นเองมันทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขาอยากมีชีวิตอยู่ต่อแล้วก็อยู่ได้ในทะเลทรายนั้นโดยที่เราเป็นดอกไม้แซมขึ้นมารอบๆเขาแค่นั้นเองชีวิตมันก็จะสวยงามแล้วการแบ่งปันเนี่ยมันทำให้สังคมเดินต่อไปได้สังคมคนเราเนี่ยถ้าไม่มีการแบ่งปันมันมีแต่การเอาผลประโยชน์กันเนี่ยปลาใหญ่กินปลาเล็กสังคมอยู่ไม่ได้เมื่อไหร่ที่ปลาใหญ่กินปลาเล็กจนหมดมันก็จะเหลือแต่ปลาใหญ่ซึ่งในตู้ปลาถ้าคุณมีแต่ปลาตัวใหญ่ๆหมดเนี่ยมองเข้าไปไม่สวยหรอกแต่ตราบใดที่ตู้ปลาเนี้ยมันมีทั้งปลาเล็กปลาใหญ่ปลาน้อยปลากลางแล้วว่ายรวมกันในสังคมในตู้ปลาเนี่ยโหแม่งโคตรสวยเลยพี่ชายว่าโคตรสวยเลย
สังคมจะสวยสังคมจะโคตรสวยแบบนั้นได้ถ้าช่วยกัน
ถูกต้องใช่